เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชม มาเล่นโหมดใหม่ในเกม PUBG Mobile เวอร์ชัน 1.6 ที่มีการอัปเดตเข้ามาล่าสุด ซึ่งโหมดนี้นี่บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆ นั่นก็คือโหมด VS AI นั่นเองครับ มันคือโหมดอะไร มันก็คือโหมดที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถต่อสู้กับบอทได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม แต่ว่ามันไม่ใช่บอทธรรมดานะครับ มันเป็นบอทที่มีระดับความยากนั่นเองนะครับ ไล่ตั้งแต่ระดับ Easy ระดับ Normal แล้วก็ระดับ Hard นั่นเองนะครับคุณผู้ชม โอ้โห น่าสนใจมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าบอทเนี่ยมันจะมีความโหดแค่ไหนนะ โดยที่ผมจะเล่นในระดับ Hard นะครับ คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าโหมดนี้เนี่ยเราจะสู้กับบอทอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีคนด้วย อันนี้เราต้องมารอดูนะครับ รวมไปถึงมันจะมีแค่แผนที่รีวิกเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีแค่แบบทีม 4 คนเราไม่สามารถเล่นแบบ one man ได้ด้วยนะครับ โอเคครับ เราไปลุยกันเลยครับ สนับสนุนโดย Golden เติมเกม บริการเติม UC ราคาถูกกว่าเติมเอง สะดวก ปลอดภัย ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นในการเติม UC เยอะแยะมากเลยนะครับ อย่างเช่น โปรโมชั่นยืนยาว เติมไม่อั้น และโปรโมชั่นที่ 2 โปรโมชั่นฟิวชั่น ราคาถูก บอกได้เลยว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มมากๆครับผม หากคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า LINE ID ของทางร้านได้เลยครับ คือบอทปกติที่เราเล่นในเกมเนี่ย มันน่าจะอยู่ในระดับ Easy นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังเล่นอยู่กับบอทในระดับ Hard หรือว่ายากมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าบอทในระดับ Hard เนี่ยมันจะโหดแค่ไหนนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่ามีคนด้วยหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีแค่เพื่อนของเรา หรือว่าเราอาจจะต้องต่อสู้กับบอททั้งเกมอะไรอย่างเงี้ย คือมีแต่บอทอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ แต่ว่าถือเป็นโหมดที่ดีนะครับ เป็นโหมดที่ทำให้เราเนี่ยได้ฝึกเล่นกับบอทนะครับ เหมาะสำหรับคนที่แบบกำลังหัดเล่นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าบอทในระดับ hard เนี่ยมันจะโหดแค่ไหนนะ โอ้โห อยากเจอแล้ว ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ ถ้าบอทธรรมดานี่มันจะวิ่งมายิงเราแบบโง่ๆเลย เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
I need consumables.
นี่ไง เฮ้ย เดี๋ยวโอ้ยยังโหดเลย เฮ้ย เดี๋ยวมันโยนระเบิดได้ด้วยอ่ะ อุ้ย โอ้โหดูถึงผู้ชมผมเกือบตายอ่ะคือมันมาเป็นตี้เลยนะครับ
I'm out. Need ammo.
คือมันไม่ได้มาตัวเดียวนะ หรือว่าเป็นคนวะ ไม่น่าใช่นะครับมันน่าจะบอทแหละ แต่ว่ามันมาแบบเป็นตี้เลยนะครับ โอ้โหเลยดูมันยิง แรงมาก นี่ damage เนี่ยน่าจะเท่ากับการยิงของคนปกติเลยนะครับเนี่ย โอ้โห คือบอทที่เราเล่นกันปกติเนี่ย damage ในการยิงของมันเนี่ยมันจะน้อยกว่าปกติเยอะมากเลยนะครับแต่อันนี้นี่โคตรแรง ยิงทีนี่เลือดลดฮวบเลย โอ้โห ประมาทไม่ได้เลยนะครับเนี่ย แล้วฉลาดเลยนะบอทใช้ระเบิดนะคุณผู้ชม ถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหม่เลยนะครับ สำหรับการใช้ระเบิดของบอท โอ้ยเอ้ย เอาเดี๋ยว โอ้ย บอทใช่ไหมเนี่ย ยิงทีแบบกระเด็นเลย เอ้ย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 โอ้โห เฮลมีเพื่อน ไปด้วยจะตายแล้ว โอ้ดีนะครับเพื่อนมาช่วยทัน นี่ผมกำลังสู้กับบอทอยู่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> เป็นบอทเลเวล99บอทเปิดโปร โอ้โห
Awesome.
ขอบคุณนะ ถ้าตายนี่ผมต้องรอเล่นใหม่เลยนะครับเนี่ยเอ้ย โอ้โหเพื่อนร่วง
Watch out.
เอ้ยกับตาย
Get in the car.
มีเสียงเท้าอยู่ข้างหน้า โหเยอะเลยครับเยอะเลย บอททั้งนั้นนะเนี่ย เดี๋ยวนะหลบกันหลบกัน โอ้โหประมาทบอทไม่ได้จริงๆคุณผู้ชม ดูดิมันใช้ระเบิด โอ้ยระเบิดแสงด้วย โหเต็มหน้าเลยเอาเพื่อนโดนอีกแล้ว
I need consumables.
โอ้โหเพื่อนแตก หรือเปล่าวะเอาเพื่อนตายเลยโอ้โหโอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ครับไม่ใช่ยังไม่ตาย โอ้โห
人也太牛逼了，我操！
อย่างโหดเลยครับบอทเนี่ย
这个点。
โอ้โหข้างหน้าก็มี นายต้องระวังบอทนะเพื่อนบอทมันไม่ใช่บอทธรรมดานี่มันบอทเลเวล99โอ้โหมาอีกแล้ว ขอเก็บของเก็บกล่องก่อนนี้ <laughs> ไม่มีเวลาที่เก็บของเนี่ย โอ้ ปั๊มยาก่อน อุ้ย เหมือนคนเลย มีปลาสโมกด้วย เฮ้ย คนปะเนี่ย บอทนะครับ เนี่ย
I need consumables.
แต่มันปาสโมกได้ ปาสโมกช่วยเพื่อนอะ อย่างเท่เลยบอท โอ้โห เอาเพื่อนล้ม <laughs> คือตอนแรกผมว่าจะโดดลงมาคนเดียวนะครับเนี่ย แต่ผมไม่แนะนำเลยครับคุณผู้ชม ต้องมีเพื่อนนะครับ ไม่งั้นนี่ไม่รอดแน่นอนนะครับ บอทแม่งยิงโคตรแรงเลย โอ้โห คิวไป 17 ตัวครับ บอทล้วนๆเลย ไม่น่าจะมีคนผสมครับ ก็คือคนนี่ก็คือตี้เราทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่ามันมาเล่นแบบคนเดียวไม่ได้นะครับ มันจะจำกัดการเล่นแค่แบบทีม 4 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่สามารถมาเล่นแบบวันแมนได้นั่นเองนะครับ แต่ก็ยังเห็นนะว่าบอทเนี่ยโดนวงบีบตายอยู่นะครับ มันก็ยัง
Toward this point.
โง่ในการเข้าวงอยู่นะครับสำหรับบอทพวกนี้ นี่มาเป็นตี้เลยครับ บอกเลย บอทไม่ธรรมดา มันมากันเป็นตี้ครับผม อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงปืนอะไรวะเนี่ย ช็อตกันมันรัวขนาดนั้นเลยเหรอ เสียงช็อตกันนะครับ แต่ว่าโคตรรัว แล้วตายยากด้วยนะบอท โอ้โห ยิงคนเนี่ยปกติน่าจะตายตั้งนานนะครับเมื่อกี้ น่าจะปรับให้บอทตายยากครับ เพื่อที่ว่ามันจะ ได้ยิงได้ตายยากอะไรอย่างเงี้ย ชอบนะครับ เวลาที่ยิงเข้าหัวแล้วมันได้ยินเสียงเป้งเนี่ย พอแบบได้ยินเสียงเป้งแล้วมันรู้สึกแบบสะใจยังไง <laughs> บอกไม่ถูกอะ คือเข้าหัวเต็มๆอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับ มันตายยากนะ ตายยากกว่าปกติเยอะเลย โอ้โห 22 คิว เอาละตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้น มาดูนะครับว่าระหว่างผมกับเพื่อนเนี่ยใครจะได้คิว เราจะได้ 23 คิวหรือเปล่าในเกมนี้ สรุปก็คือ คนเนี่ยมีแต่ เราแล้วก็เพื่อนในทีมเท่านั้นนะครับ นอกนั้นนี่บอทหมดเลยนะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับโหมดนี้ ถือว่าสนุกใช้ได้นะครับ มาเล่นเพื่อเป็นการฝึกซ้อมหรือว่าเล่นเพื่อฆ่าเวลาได้เลย เอานี่ไง มันอยู่นี่ เย้ <laughs> เพื่อนยิงไม่ทัน โอ้โห น่าสงสาร 23 คิวครับผม โอเคครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมด VS AI ในเกม PUBG Mobile ยังไงคุณผู้ชมก็เตรียมตัวรอได้เลยนะครับ จะมีการอัปเดตเข้ามาในเวอร์ชัน 1.6 แน่นอนนะครับ ส่วนใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ beta ได้ก็ลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับ ถือว่าสนุกใช้ได้เลย เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บายบายครับผม